สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นมีใจหรือคุณคิดไปเอง ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้มาดูกันนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาคุณหรือเขาได้นะคะ นักษัตรวอก ราศีธนู นักษัตรขาน ราศีมีน นักษัตรกุล นักษัตรชวด นักษัตรมะเมีย ราศีเมถุน นักษัตรมะเส็ง นักษัตรละกา นัก ราศีกุม ราศีเมษ ราศีสิงห์ ค่ะมาดูพลังงานนะคะว่าเขาคนนั้นมีใจหรือคุณคิดไปเอง เป็นไวเวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะที่รู้สึกกับ ใครคนหนึ่ง ขออนุญาตดูนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ เขามีใจหรือคุณคิดไปเอง Eight of Swords Six of Cups Two of Pentacles แปดไม้ Two of Swords Six of Wands เขาคนนี้นะคะ เขาอาจจะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ balance ชีวิตเขาระหว่างแอบส่องแอบมองคุณกับการทำงานของเขาก็ได้นะคะ เขาคนนี้มีความผูกพันกับคุณนะคะ Six of Cups อาจจะเป็นความรู้สึกที่ผูกพันกันตั้งแต่แรกเห็นได้ หรือว่ามีความรู้สึกที่ ลึกๆแล้วเขารู้สึกว่าเขาคุ้นเคยกับคุณ เขารู้สึก เหมือนเคยรู้จักกับคุณมานะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ผูกพันเหมือนเป็นสัญญาณเก่า เหมือนเป็นสัญญาณเก่าจากอดีตชาติก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่คนเก่าในปัจจุบันชาติ และมีความผูกพันร่วมกัน เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังคงคิดถึงความทรงจำดีๆที่มีคุณและเขาอยู่ด้วยกัน เขาไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ ถึงแม้บางทีเขาอาจจะพยายามทำนู่นทำนี่นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอ คุณยังคงเป็นสิ่งหนึ่งที่เขายังคงคิดถึงอยู่นะคะ ตอนนี้เหมือนเขาอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะหนึ่งดาบ เขาอยากจะตัดสินใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะเป็นแปดไม้ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ เหมือนแบบ เขารู้ว่าในใจเขาเนี่ย คุณอาจจะ มาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังคงขุ่นคิดเรื่องของคุณอยู่เสมอ ถึงแม้บางทีเขาจะพยายามไปทำงานบ้างอะไรบ้าง แต่ว่า ในใจลึกๆแล้วเขาก็ไม่สามารถลืมคุณได้ เขาเลยอยากจะตัดสินใจเพื่อจะติดต่อกับคุณนะคะ มันเป็นหกไม้นะคะเขาอยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากสำรับแรกก็คือเขามีใจนะคะมีใจนะคะและคิดที่อยากจะติดต่อกลับมานะคะ มาดูสำรับนี้ต่อนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงอีกนะคะ6เหรียญ King of Cups Seven of Swords King of Pentacles The Hermit เขาอาจจะเคยมูฟไปข้างหน้านะคะ แต่ว่าใจเขายังไม่สามารถมูฟออกจากความรู้สึกของเขาได้ เพราะว่าเขายังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขายังคงถือคุณไว้นะคะ King of Pentacles เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็ตามส่องคุณนะคะ เป็น The Hermit ส่องคุณตามโลกออนไลน์ได้ มองดูคุณแอบมองดูคุณอยู่นะคะ ความรู้สึกเขาคือเขาอยากจะมามอบสิ่งดีๆ หรือว่าความรักความปรารถนาดีให้กับคุณนะ King of Cups นะคะ เขามีความรักความปรารถนาดีให้กับคุณ เขาอยากจะเป็นสายเปย์ให้กับคุณก็ได้นะคะ ในบางท่าน ขออนุญาตนะคะ แล้วเขาแอบส่องแอบมองคุณเขารู้สึกยังไงนะคะ เมื่อได้ส่องเมื่อได้มองคุณนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ แรงครู เด็กดี งานถนัด พักผ่อน ขยันทำงาน เขามองว่า คุณเป็นคนที่มีความถนัดเฉพาะตัวนะคะ เป็นคนที่คนเก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถ คุณอาจจะมีกิจกรรมบางอย่าง หรือว่าหลายๆอย่างก็ได้นะคะที่คุณทำแล้วคุณมีความถนัดเฉพาะตัวนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ขยันนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ เขารู้สึกว่าเมื่อเขาแอบส่องแอบมองคุณ เขารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกได้พักผ่อนนะคะ คุณเป็นที่อบอุ่นใจให้กับเขา คุณเป็นเซฟโซนให้กับเขา เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวได้ ถ้าอายุไม่น้อยกว่ากันนะคะ เขาก็มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ เขาอาจจะอธิษฐานถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะคะ แรงครู แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ ตะเกียงวิเศษ พรแสวง ถึงเส้นชัย จุดอิ่มตัว จนตรอก รอโอกาส ขยับขยาย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีพรแสวงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงาน มีความขยันในการเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดีนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นนักฟุตบอลได้ เตะฟุตบอลได้ เขาเฝ้าอธิษฐานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หรือว่าขอพรก็ได้นะคะ ตะเกียงวิเศษ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ทำอะไรมักจะจริงจังนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ คุณและเขาอาจจะผ่านเรื่องราวการห่างเหินกันไปไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แล้วว่า มันถึงตอนนี้ค่ะเหมือนเขาจนตอกนะคะเหมือน อาจจะจนตอกหมายถึงว่าอาจจะเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะตอนนี้มันเหมือนว่าเขาอาจจะต้องหาทางออกอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เขาตอนนี้ได้แต่รอคอยรอโอกาสเหมือนเขาอยากจะ ติดต่อหาคุณนะคะแต่ว่ารอจังหวะอยู่ก็ได้นะคะเพราะว่าเหมือนเขาตัดสินใจอะไรบางอย่างได้แล้ว เหมือนเขาตัดสินใจ ว่าเขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง ขยับขยายอาจจะต้องมีการ เปลี่ยนแปลง ขยาย ขยับขยายความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะว่าเขาอยากจะทำอะไรบางอย่างและรอโอกาสอยู่นะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับนี้สวัสดีค่ะ